ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาแล้วนะคะ เลขเด่นเก่าเข้ามาเนาะจ้ะว่านี่ แต่ว่าบ่มีบ่มีคู่จับ ได้อยู่จะได้รอบแรกฮานอยพิเศษเนาะรอบพิเศษ ได้หกเก้าตกกลับ ได้หกเก้าตกกลับเนาะจ้ะรอบที่สองกับเก้าสามข้างบนข้างล่างกับเก้าหนึ่งบ่มีชุดจับเนาะจ้ะเนาะมาดูวันนี้กันต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ทุกท่านด้วยนะคะเลขเด่นในตาราง สี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง เลขเลี่ยงด้วยจ้ามานี่เลขกันเบิ้ลแปดแปดก็ออกไปแล้วห้าห้าก็ออกไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ